สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้มีซีรีส์ของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Fear City New York vs The Mafia เมืองฟ้ามาเฟีย ภารกิจดับเจ้าพ่อนิวยอร์ก ตอนที่ 3 สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ FBI ยังคงสืบสวนเรื่องราวของการควบคุมธุรกิจก่อสร้างในมหานครนิวยอร์กของคณะกรรมาธิการต่อไป จน FBI ต้องกลับมาดักฟังที่ร้านอาหารคาซาสตาตอร์ซึ่งเป็นแหล่งชุมนุมของหัวหน้าตระกูลโคลัมโบ จนได้พบกับชายชื่อว่าลาฟ สโกโป ซึ่งลาฟมีตำแหน่งเป็นแค่ทหารในตระกูล แต่ลาฟมีบทบาทสำคัญในการทำเงินเกี่ยวกับธุรกิจก่อสร้างให้แก่ตระกูลมาก เขาจึงมีความสำคัญกับตระกูล FBI รู้ว่าลาฟเป็นคนสำคัญ จึงเริ่มดักฟังลาฟ แต่ลาฟมักจะไม่คุยธุรกิจในออฟฟิศเขาเลย เพราะกลัวถูกดักฟัง ลาฟจึงให้ผู้รับเหมามาคุยส่วนตัวที่รถเขาเท่านั้น FBI จึงติดเครื่องดักฟังไว้ที่รถลาฟ ข้อมูลสำคัญที่ FBI ได้รับคือ การประมูลงานที่เกิน 2 ล้านดอลลาร์ ในนิวยอร์กทั้งหมด ต้องแบ่งเงินให้กับมาเฟีย ไม่อย่างนั้นมีปัญหาแน่นอน FBI จึงตรวจสอบข้อมูลการก่อสร้างตึกในนิวยอร์ก พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทของมาเฟียทั้งหมด หลังจากนั้นมีข่าวที่สามารถเชื่อมโยงไปถึงคณะกรรมาธิการได้ คือข่าวการตายของการันเต้ หัวหน้าตระกูลหนึ่ง ซึ่งตามข่าวบอกว่ามีชาย 5 คนบุกมาที่ร้านอาหารอิตาเลียน แล้วฆ่าการันเต้ FBI ได้รับข้อมูลจากสายสืบว่า การจะฆ่าหัวหน้าตระกูลได้นั้น ต้องได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการอีก 4 คนที่เหลือ ถึงจะจัดการได้ FBI จึงดูกล้องวงจรปิด พบชายคนหนึ่งชื่อแอนโทนี ซึ่งแอนโทนีมีตำแหน่งทหารเท่านั้น แต่หลังจากการตายของการันเต้ เขาได้เลื่อนเป็นกัปตันทันที FBI ยังได้ภาพที่แอนโทนีพบปะกับผู้นำของตระกูลอื่น หลังการตายของการันเต้ ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม FBI จึงเชื่อว่าการตายของการันเต้นั้น ต้องได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมาธิการแน่นอน โดยมีวันหนึ่ง FBI ได้รับแจ้งข่าวจากสายข่าวว่า จะมีการนัดพบกันของคณะกรรมาธิการ FBI จึงดักรอที่นัดพบดังกล่าว แต่ไม่สามารถไปก่อนเวลาได้ เพราะจะมีลูกน้องเดินตรวจตามรถบริเวณนั้นก่อนเวลานัดพบ FBI จึงต้องไปหลังเวลานัดพบ และถ่ายรูปตอนที่ทั้งหมดเดินออกมา หลังผ่านไปหลายชั่วโมง สิ่งที่ FBI หามาตลอดก็ปรากฏตรงหน้า หัวหน้าทั้ง 5 ตระกูล เดินออกมาจากที่นัดพบ FBI สามารถใช้หลักฐานเหล่านี้เป็นหลักฐานในการมีอยู่ของคณะกรรมาธิการได้ เมื่อได้หลักฐานที่มากพอสมควร สามารถบ่งบอกได้ว่า การฆาตกรรมในนิวยอร์กต่างๆ เกิดจากคณะกรรมาธิการ รูดอฟจึงเริ่มการฟ้องเหล่าหัวหน้ามาเฟียทั้ง 5 ตระกูล แต่ข้อมูลการฟ้องรั่วไหลไปในช่วงค่ำ สำนักข่าวจะประกาศเรื่องนี้ในข่าวภาคค่ำ ซึ่งรูดอฟจะฟ้องในวันรุ่งขึ้น FBI เห็นท่าไม่ดี จึงกระจายกำลังกันไปจับหัวหน้าตระกูลต่างๆ และบุคคลสำคัญในองค์กรมาเฟียทั้งหมด ข่าวการจับกุมมาเฟียครั้งนี้เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วสหรัฐอเมริกา เมื่อเริ่มการไต่สวน ทีมงานของดูรอฟต้องโน้มน้าวให้ลูกขุนทั้ง 12 คน เชื่อในหลักฐานที่ FBI มีอยู่ ลูกขุนได้ฟังทั้งคลิปเสียงดักฟัง ทั้งการสั่งฆ่า การทุจริตงานก่อสร้าง และอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงภาพถ่ายที่มีการยืนยันตัวตนของคณะกรรมาธิการ ทางด้านทนายฝั่งมาเฟีย ก็พยายามหาทางแก้ต่างให้ แต่การแก้ต่างของทนายฝั่งมาเฟียนั้นฟังไม่ขึ้น ถ้าลูกขุนแค่หนึ่งคนเห็นด้วยกับทนายฝั่งมาเฟีย มาเฟียที่ถูกฟ้องก็จะรอดคดีนี้ ในระหว่างการฟ้องร้องที่กินเวลาหลายวันนั้น พอล คาสเตลาโน ถูกฆ่าตายระหว่างที่ไปกินอาหารที่ร้านหนึ่ง การจากไปของพอลทำให้ทาง FBI หวั่นใจ เนื่องจากพอลเป็นหัวหน้าตระกูล ซึ่งมีความสำคัญมากๆกับคดีนี้ แต่จากการสืบสวนของ FBI ปรากฏว่า พอลอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ซึ่งองค์กรมาเฟียจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเลย ถ้าใครยุ่งจัดการได้ทันที แล้วก็ถึงวันที่การฟ้องร้องสิ้นสุดลง คณะลูกขุนต้องพิจารณาข้อมูลต่างๆเพื่อชี้มูลความผิด การพิจารณาของลูกขุนใช้เวลา 5 วันด้วยกัน FBI หลายคนที่ทำงานอย่างหนักต่างรอคอยวันนี้ ทำงานหนักมาหลายปี เพื่อจัดการกับเหล่าอำนาจมืด ผลการตัดสินของคณะลูกขุน ทั้งหมดเห็นว่ามาเฟียทั้ง 5 ตระกูลมีความผิดจริง ทำให้ทั้งหมดถูกจำคุกในเรือนจำกลางสหรัฐอเมริกา จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 3 สำหรับความรู้สึกหลังรับชม หนังสารคดีเล่าได้ดีมากครับ เล่าถึงผลกระทบขององค์กรมาเฟียต่อสังคมได้ดีมาก และ FBI ต้องทำงานอย่างหนัก เพื่อล้มบุคคลที่จับต้องไม่ได้ นับถือการทำงานมากครับ ใครชอบซีรีส์สารคดีดีๆ แนะนำครับ เป็นสารคดีสั้นที่ดีมากๆทีเดียว สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ